Silvia เมื่อพูดถึงชื่อนี้แน่ใจได้เลยว่าจะต้องนึกถึง S13 S14 หรือ S15 แต่ในความเป็นจริง รากกำเนิดของมันมีมาไกลกว่าที่เห็น Sandwish Media ตอนนี้จะพาคุณไปดูต้นกำเนิดที่แท้จริง พากลับไปวิ่งในยุครุ่งเรือง และอีกหลายเรื่องข้องใจของเหล่า S chassis เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ความแรง Nissan Silvia จุดเริ่มต้นของ Nissan Silvia มีความเกี่ยวโยงกับ Fairlady Z มากกว่าที่คิดครับ คือในตอนที่ Nissan ร่วมกับ Yamaha ทำโปรเจกต์ A550X ซึ่งพอเราดิ่งเข้าไปในข้อมูลอีกหน่อย ก็จะพบว่าเขาทำอีกหลายคันไปพร้อมๆกันครับ คือตอนนั้น Nissan ตั้งขึ้นมาเป็นทีมวิจัยจริงๆจังๆเลย ไม่ได้ทำแค่โปรเจกต์เดียว และรถกลุ่มนี้จะกลายเป็น line-up ของ Nissan ในยุคถัดไป แต่หลัง Nissan กับ Yamaha วงแตก โปรเจกต์นี้ก็เลยเคว้งเลยครับ ทาง Yamaha เอาโครงการนี้ไปขายให้โตโยต้าออกมาเป็น 2000 GT ส่วน Nissan ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งไปเลยดื้อๆครับ มีหนึ่งโปรเจกต์ที่ได้ไปต่อคือ CSP 310 ซึ่งในตอนนี้งานด้านดีไซน์ก็ค่อนข้างจบลงตัวแล้ว CSP 311 เปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี 1964 ในตอนนั้นใช้ชื่อว่าดัตสันคูเป้ 1500 ยังไม่ได้ชื่อว่า Silvia นะครับ และความแตกต่างของมันคือมันกึ่งเป็นงาน craft มากกว่างาน mass production ครับ เพราะด้วยงานดีไซน์แบบไร้รอยต่อ ทอเต็มผืน หลับเต็ม <coughs> ทำให้ body panel ทั้งตัวต้องทำด้วยมือ คือเอาแผ่นเหล็กมาตีตามแบบเลยครับ ซึ่งก็ส่งผลให้การผลิตจริงทำออกมาได้น้อย รวมแล้วเขาทำออกมาแค่ 554 คันเท่านั้น ด้านเครื่องยนต์เป็นตระกูล R เครื่อง 4 สูบแถวเรียงขนาด 1.6 ลิตร กำลัง 96 แรงม้า อีกเรื่องพิเศษคือ Silvia รุ่นแรก คือมันถูกขายภายใต้ชื่อ Nissan ครับ ขณะที่รุ่นอื่นๆใช้ชื่อดัตสันกันหมด และจัดจำหน่ายผ่านทาง Nissan Bluebird Store พูดถึงช่องทางการจัดจำหน่าย เกริ่นไว้ก่อนว่า dealer เขาจะแบ่งตลาดกันขายครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดอีกที Silvia กลับมาอีกครั้งในรุ่นที่ 2 หรือ S10 นับเป็นจุดเริ่มต้นของ S Platform โดยเป็นการต่อยอดจากแพลตฟอร์มของ Sunny ในเวลานั้น ในอเมริกาจะขายภายใต้ชื่อ 200SX ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นยุคบุกเบิกตลาดสากลเลยก็ว่าได้ครับ เป็นเหมือนช่วงที่ดัตสันเริ่มตั้งตัวได้นั่นเอง ที่เป็นช่วงนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะในอเมริกาเจอวิกฤตการณ์น้ำมันขาดแคลน และการแก้กฎหมายควบคุมมลภาวะ รถนำเข้าขนาดเล็กเลยตอบโจทย์ไปโดยปริยาย คือไม่ใช่แค่รถญี่ปุ่น รถยุโรปก็เข้ามาตีตลาดได้เหมือนกันครับ ต่างกันตรงที่รถญี่ปุ่นจะได้เปรียบเรื่องราคา เล่นเอาผู้ผลิตอเมริกันปรับตัวไม่ทันกันเลยครับ ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์โรตารี่ นอกจากมาสด้าแล้ว nissan เองก็เป็นผู้ผลิตอีกเจ้าที่ตั้งใจจะใช้เครื่องยนต์แบบนี้ โดยเขามีแผนที่จะใช้มันใน Silvia รุ่นถัดไป แล้วก็มีการเปิดตัวคันต้นแบบของซันนี่ที่ใช้เครื่องยนต์โรตารี่เหมือนกันครับ แต่สุดท้ายก็ต้องเขวี้ยงทิ้งไป เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความเสถียรได้ รุ่นที่ 3 จึงใช้รหัสตัวถัง S110 ซึ่งว่ากันว่ามาจากรหัสรุ่น Cosmo Sport 110S รุ่นแรกที่ใช้เครื่องโรตารี่จาก Mazda Silvia รอบนี้มากับหน้าตาเป็นสันเป็นเหลี่ยมตามยุคสมัยครับ และมีการแบ่งร่างออกไปขายด้วยชื่อกาเซล ซึ่งมีรายละเอียดยิบย่อยแตกต่างกันนิดหน่อยครับ 200SX คือชื่อที่ใช้ในอเมริกาเหมือนเช่นเคย และที่แปลกที่สุดเห็นจะเป็นดัตสันซากุระคือชื่อที่ขายในเม็กซิโกครับ รุ่นที่แรงที่สุดคือ 240 RS ที่ได้เครื่อง FJ24 ซึ่งมันถูกใช้ในการแข่งแรลลี่ในปี 83 ถึงปี 85 ครับ ซึ่งอยู่ในยุคกรุ๊ป B นั่นเอง และตามกติกาต้องทำออกมาขายด้วย 240 RS ถูกผลิตออกมา 200 คันครับ อีกคันคือจากรายการ Super Silhouette รายการนี้จริงๆเป็นแค่กระดองมาครอบ Space Frame ครับ
との差をますます広げていく。
เจเนอเรชันที่ 4 หรือ S12 ครั้งนี้ว่ากับของฮิตประจำยุค หรือไฟหน้าแบบ pop-up การทำตลาดในตอนนี้ nissan จะแบ่งเป็น Silvia ขายใน Bluebird Store คือจับกลุ่มลูกค้า nissan ส่วนกาเซลขายใน Prince Store คือจับกลุ่มลูกค้าของ Prince ขายกับที่ 86 มีทั้งเลวินและทรูโน่นั่นเองครับ 200SX ยังเป็นชื่อที่ใช้ในอเมริกาเช่นเคย นอกจากนั้นคือในยุโรปออสเตรเลียจะใช้ชื่อ Silvia ครับ สำหรับตัวแข่งมี 200SX ลงแข่งใน Safari Rally สมัยกรุ๊ป A ด้วยเหมือนกัน ส่วน Super Silhouette จะมีการอัปเดตหน้าตาเป็น S12 ด้วย
本語とは言えない言葉を発しながらコーナーを抜けていくゴーゴーと。
เชื่อกันว่ารถแข่งรายการนี้เป็นที่มาของไคโดเรเซอร์นั่นเองครับ และเมื่อเร็วๆนี้ Liberty Walk ก็ได้ทำ S15 ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวแข่งยุคนี้ด้วยครับ เช่นเดียวกับ R34 ที่มีต้นแบบมาจากตัวแข่ง R30 ช่วงปลายยุค 80 ในตอนนั้นที่ญี่ปุ่น Honda Prelude ได้ครอบครองส่วนแบ่งทางตลาด รถสปอร์ตคูเป้ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นวัยทำงาน ที่มองหารถใช้งานแบบมีสไตล์ ทาง nissan เลยต้องออกหมัดเคาน์เตอร์ แต่เนื่องจากดีไซน์ที่เน้นฝากระโปรงแบบแบนราบ และทาง nissan เองก็ไม่มีแพลตฟอร์มรถขับหน้าที่เหมาะสม S13 จึงมากับ layout แบบวางหน้าขับหลัง Silvia ในญี่ปุ่นจะมีด้วยกัน4สเปคที่แตกต่างกัน คือ S13 รุ่นพื้นฐาน ซึ่งจะได้เครื่อง CA18DE และ CA18DET ขยับขึ้นมาอีกคือ KS13 ได้เครื่องเดียวกัน แต่มีระบบ High Cat 2 คือเลี้ยว 4 ล้อครับ ของเล่นสุดฮิตในรถยุคนั้นเลย PS13 คือรุ่นที่ได้เครื่อง SR20DE และ SR20DET และ KPS13 ก็คือได้เครื่อง SR และมี High Cat 2 นั่นเองครับ ทั้งนี้ในแต่ละรุ่นมันจะถูกแบ่งเกรดตามลำดับอีกขั้นคือ J Q และ K Silvia ทั้งหมดจะขายใน Nissan Bluebird Store ส่วนรุ่นพี่น้องท้องเดียวกันอย่าง 180SX จะขายใน Prince Store ครับ คือมารับช่วงต่อจาก Gazelle S12 นั่นเอง โดยสเปคของมันเองจะเหมือนกับ Silvia เลยครับ RS13 รุ่นพื้นฐาน เครื่อง CA18DE และ DET KRS13 รุ่นพื้นฐาน เครื่องตระกูล CA แต่มีเลี้ยว 4 ล้อ RPS13 เครื่อง SR และ KRPS13 เครื่อง SR แต่มีเลี้ยว 4 ล้อครับ นอกจากนี้คือมีรุ่นเปิดประทุนออกมาในปี 1989 ด้วย ผลปรากฏว่าด้วยรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำให้มันได้รางวัล Good Design Grand Prize และล้มเจ้าตลาดอย่างพรีลูดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยในญี่ปุ่น Silvia ทำยอดขายไปสูงถึง 302,761 คัน ส่วน 180SX อยู่ที่ 113,338 คัน ที่มันขายดีขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ layout แบบวางหน้าขับหลัง เป็นที่ถูกใจไม่ใช่แค่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิง แต่ผู้ชายเองก็หลงรักมันเข้าให้แล้ว รวมถึงบรรดาขาแรงก็ชอบกันสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเอาไปวิ่งในสนาม หรือทางเรียบก็เป็นที่นิยม ทั้ง Silvia และ 180SX กลายเป็นเหมือนรถที่ถูกสร้างมาเพื่อการนี้ไปเลย กลุ่มนักซิ่งค้นพบความสนุกไปอีกขั้น คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุทำหน้าแหก แทนที่จะเอาหน้าเดิมมาใส่ ลองสลับหน้าดู เช่น 180 ใส่หน้า Silvia ต่อมาสำนักคิดฮาร์ดเห็นว่ามันเข้าท่าดีครับ ก็เลยทำออกมาขายมันซะเลย โดยมีอยู่ 500 คัน เรียกว่าซิลเอตีในทางตรงกันข้ามมีการเอาหน้า 180 ไปใส่ใน body ของ Silvia เหมือนกันครับ เรียกว่าวันเวีย ส่วนความงงเรื่องชื่อรุ่นทั้ง 200SX 240SX เกิดเรื่องในตอนที่ไปขายในต่างประเทศครับ เพราะในอเมริกามันจะมีทั้งคูเป้และฟาสต์แบ็กขายด้วยกันในชื่อ 240SX โดยเปลี่ยนไปใช้เครื่องตระกูล KA24E แคมเดี่ยว และ KA24DE แคมคู่ ส่วนในยุโรปและบ้านเราจะใช้ชื่อ 200SX ได้เครื่อง CA18DET ซึ่งจริงๆควรจะเป็น 180SX ถูกไหมครับ แต่ได้เครื่อง 1.8 เรื่องนี้เป็นเพราะเดิมทีเขาตั้งใจจะลง SR20 ให้ แต่มันดันไม่ผ่านกฎหมายควบคุมมลพิษในยุโรปนั่นเองครับ และน่าจะเคยได้ยินคำว่าเซงกิ ชูกิ โคกิ คำนี้ไม่ใช่ชื่อโฉมแต่อย่างใด แต่เป็นคำแปลตรงๆคือ เซงกิหมายถึงโฉมก่อน ชูกิหมายถึงโฉมกลาง และโคกิแปลว่าโฉมสุดท้ายครับ 180SX เปิดตัวในปี 89 และอัพหน้าปี 91 และยังขายต่อเลย มีการอัพหน้าเป็นครั้งที่ 3 ในปี 1996 เวลาเรียกก็จะต่อท้ายด้วยกัตตะ แปลว่ารุ่น เช่น เซงกิกัตตะ นั่นเองครับ รุ่นที่ 6 หรือ S14 ออกมาแทนที่ S13 ในปี 1993 ครั้งนี้ยังใช้พื้นฐานโครงสร้างเดิม แต่มีขนาดตัวใหญ่ขึ้น เรียกว่าอวบอิ่มจากเดิมที่จะออกไปทางบางกรอบ เคี้ยวกรุบ การแบ่งรุ่นคือ S14 คือรุ่นเริ่มต้น และ KS14 คือรุ่น High Class อีกแล้วครับท่าน ส่วนเครื่องยนต์ SR20DE และ SR20DET ในอเมริกายังใช้ชื่อ 240SX และใช้เครื่องตระกูล KA24 เช่นเดิม นอกจากนี้ในยุโรปมันยังใช้ชื่อ 200SX แต่ครั้งนี้ได้เครื่องยนต์เป็น SR20DET แล้วครับ มีการ facelift ในช่วงปี 1996 จากหน้ามนจะกลายเป็นตาเฉี่ยว รวมถึงกันชนหน้าหลังและไฟท้าย ถึงตัวจะใหญ่ขึ้น หนักขึ้น แต่ S14 ยังเป็นที่ถูกใจวัยรุ่นโทเกะ อย่างกับว่ามันเกิดมาเพื่อการนี้ S14 มีรุ่นพิเศษที่ Nismo ทำออกมาอยู่เหมือนกันครับ มันคือ 270R ชื่อนี้มีมาจากกำลัง 270 PS หรือประมาณ 266 แรงม้า มันถูกผลิตออกมาแค่ 30 คัน อีกรุ่นที่น่าสนใจคือ UTEC Version KMFT คันนี้ได้ชุดแต่งจาก UTEC รอบคัน และ Performance Part อีกหลายชิ้น โลกมนุษย์มีอยู่แค่ 272 คันเท่านั้น แต่ดาวดวงอื่นมีอีกกี่คันผมไม่รู้นะครับ มกราคมปี 1999 เป็นช่วงเวลาที่ชาวญี่ปุ่นได้พบกับ Silvia S15 ครั้งนี้ลำตัวของมันกลับมากระชับได้สัดส่วน และโครงหน้าออกมาเกรี้ยวกราดกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา SR20DE คือเครื่องยนต์ที่ใส่ไว้ในสเปค S และ SR20DET อยู่ในสเปค R ซึ่งครั้งนี้มันรับการอัปเดต ECU และเทอร์โบทำให้ตอบสนองไวกว่าก่อน Silvia ครั้งนี้มีขายแค่ในญี่ปุ่นและออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ จะใช้ชื่อว่า 200SX ซึ่งได้สเปคใกล้เคียงกัน ส่วนในไทยคาดว่าไม่มีการนำเข้ามาอย่างเป็นทางการ แต่เคยได้ยินว่ามีการนำเข้าในลักษณะใช้สิทธิ์นักเรียนนอกครับ และกลางปี 2000 รุ่นเปิดประทุนก็ออกมา หรือรุ่น Varietta เราไม่รู้ว่าทาง Nissan ได้คิดเรื่องนี้ไว้ในใจหรือไม่ แต่เหมือนกับว่า S15 คือรถซิ่งในอุดมคติ เพราะไม่ว่าจะด้วย layout แบบวางหน้าขับหลัง หรือห้องเครื่องขนาดใหญ่ อยากจะใส่อะไรก็จัดมา และด้วยหน้าตาที่ดูไม่มากไม่น้อย หล่อแบบไม่ขัด ไม่ว่าจะจัดทรงไหน 2002 เป็นปีสุดท้ายของ S15 และเป็นจุดจบ S Platform เช่นกัน โดย Nissan เปลี่ยนไปใช้ FM Platform สร้างรถสปอร์ตรุ่นต่อๆมา ถ้ารถซิ่งคือวัฒนธรรม Silvia เองก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ มันมีส่วนสำคัญในการผลักดันวงการ drift ในระดับโลก นับตั้งแต่ยุคเริ่มต้น จวบจนถึงยุคปัจจุบัน และเป็นอีกรุ่นที่ทรงคุณค่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี จนกว่าจะพบกันใหม่